อดีตกาลนานแสนนานมาแล้ว ณ เมืองจักขิน เมืองอันร่มเย็นเป็นสุขจากการค้าขายที่เจริญมั่งคั่ง มีพ่อค้าวานิชจากต่างเมืองเดินทางมาค้าขายกับผู้คนในเมืองนี้ไม่ขาดสายพญาจักขินมีพระธิดาอยู่หนึ่งองค์ นามว่านางปทุมมา คืนหนึ่งพญาจักขินได้ฝันเห็นสุริยคราสที่ท้องฟ้ามืดมิด และฝันว่าฝนตกหนักจนน้ำหลากเข้าท่วมเมือง ทั้งช้างม้าวัวควายและบ้านเรือน ต่างถูกน้ำพัดไหลไปจนสิ้น โหรหลวงทำนายว่าบ้านเมืองกำลังจะเผชิญเคราะห์ร้าย ผู้คนจะล้มตายมากมาย เมื่อพญาจักขินได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจเป็นอย่างมาก รีบสั่งให้เสนาอำมาตย์สร้างศาลาทาน และทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้แก่บ้านเมือง เวลาผ่านไประยะหนึ่ง ดูเหมือนว่าเรื่องเลวร้ายที่โหรทำนายไว้อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง เพราะบ้านเมืองยังสงบราบคาบเป็นปกติดี จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพญาเหยี่ยวยักษ์สองผัวเมีย บินลงมาจากภูเขา ไล่จับชาวบ้านและผู้คนในเมืองกินเป็นอาหาร สร้างความโกลาหลให้กับทุกคนในเมืองพญาจักขินสั่งให้หาผู้มีอาคมแก่กล้ามาปราบพญาเหยี่ยว แต่คนเหล่านั้นกลับถูกพญาเหยี่ยวยักษ์จับกินจนหมดสิ้นพญาจักขินหมดหนทางที่จะปราบเหยี่ยว ผู้คนก็ถูกจับกินจนจะหมดเมืองแล้ว ด้วยความเป็นห่วงว่าลูกสาวจะตกเป็นเหยื่อของเหยี่ยวไปด้วย จึงนำนางปทุมมาไปซ่อนไว้ในกลองขนาดใหญ่ เพื่อให้รอดพ้นจากพญาเหยี่ยว ในที่สุดพญาจักขินและมเหสีก็ถูกพญาเหยี่ยวจับไปกินเสียด้วยทั้งคู่ เมืองจักขินจึงกลายเป็นเมืองร้าง เหลือนางปทุมมาอยู่ในกลองอย่างโดดเดี่ยว ไม่ห่างไกลจากเมืองจักขินมากนัก ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองปัญจา ปกครองโดยพระเจ้าจุลนี เมืองปัญจามีความเจริญรุ่งเรืองไม่แพ้เมืองจักขินพญาจุลนีมีมเหสีชื่อนางอัคคี มีสนมอีกหลายคน แต่ยังไม่มีลูกสืบสกุลพญาจุลนีจึงมักจะใช้เวลาว่างเสด็จประพาสป่าเพื่อผ่อนคลายความเครียด วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พญาจุลนีประพาสป่าพญาจุลนีขี่ม้าไล่ตามกวางทอง แล้วเกิดพลัดหลงกับไพร่พล หลงทางเข้าไปในป่าลึกเพียงลำพัง จนหาทางกลับไม่ถูก อ้าวหลงทางเสียแล้วสิเรา ดูเหมือนจะมีเมืองอยู่ข้างหน้า แวะเข้าไปดูดีกว่า เมื่อพญาจุลนีขี่ม้าเหาะย่างเข้าไปในเมืองจักขิน ก็พบว่าเมืองนี้เป็นเมืองร้าง มีแต่ซากโครงกระดูกมนุษย์กลาดเกลื่อน และมีกลองใบใหญ่วางอยู่กลางเมืองพญาจุลนีเกิดความสงสัย จึงลองตีกลองใบนั้นดู ปรากฏว่าทุกครั้งที่ตีกลอง ก็จะมีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากกลองเสมอพญาจุลนีจึงใช้พระขรรค์กรีดหนังกลองออก แล้วก็ได้พบกับนางปทุมมาที่ซ่อนอยู่ข้างใน นางปทุมมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วเตือนให้พญาจุลนีรีบหนีเพราะการที่พระองค์ตีกลองนั้นเสียงจะดังไปถึงหูของเหยี่ยวเมื่อมันรู้ว่ามีมนุษย์หลงเหลืออยู่ในเมืองอีกไม่นานมันก็จะลงมาจากยอดเขาเพื่อล่าเหยื่อแต่พญาจุลนีหาได้เกรงกลัวไม่เพราะพระองค์ก็เป็นนักรบที่มีฝีมือคนหนึ่งเมื่อพญาเหยี่ยวสองผัวเมียลงมาจริงๆไพร่พลของพญาจุลนีที่พลัดหลงกันอยู่ก็ตามมาทันพอดีพญาจุลนีกับไพร่พลชักพระขรรค์ฟาดฟันกับเหยี่ยวจนพิฆาตเหยี่ยวสองผัวเมียลงได้เนื่องจากนางปทุมมาไม่มีญาติพี่น้องหลงเหลืออยู่ในเมืองนี้อีกแล้วพญาจุลนีจึงนำตัวนางปทุมมาขึ้นหลังมากลับไปเมืองปัญจาและรับนางเป็นมเหสีอีกคนหนึ่งนางอัคคีมเหสีเอกก็ให้การต้อนรับขับสู้อย่างดีน้องอัคคีนี่คือนางปทุมมานางจะมาเป็นเมียพี่อีกคนหนึ่ง
ยินดีต้อนรับจ้ะอย่าถือว่าใครเป็นเอกเป็นรองเลยนะจ๊ะถือว่าเราเท่าเทียมกันพี่จะดูแลน้องเหมือนน้องสาวคนหนึ่งนะจ๊ะ
นางอัคคีเป็นคนปากปราศัยน้ำใจเชือดคอต่อหน้าพญาจุลนีนางก็แสดงท่าทีเป็นมิตรกับเมียรองแต่ในใจนั้นพร้อมจะทำลายคู่แข่งคนใหม่ที่สวยกว่าและสดกว่าหลังจากแต่งตั้งนางปทุมมาเป็นมเหสีรองแล้วพญาจุลนีก็ได้สร้างตำหนักให้อยู่ต่างหากอีกหลังหนึ่งและไปคลุกอยู่กับเมียใหม่ในตำหนักใหม่ทุกค่ำคืนจนแทบไม่ใส่ใจมเหสีเอกอีกเลยต่อมาอีกไม่นานนางปทุมมาก็ตั้งท้องพอนางอัคคีทราบข่าวว่ามเหสีใหม่ตั้งท้องก็รู้สึกคับแค้นใจมากจึงคิดหากลอุบายที่จะกำจัดลูกในท้องของนางปทุมมาไม่ให้สืบราชสมบัติได้นางอัคคีแซงทำดีกับนางปทุมมาคอยมาดูแลเอาใจใส่เพื่อให้นางปทุมมาตายใจพอใกล้กำหนดคลอดนางอัคคีก็ได้ออกอุบายว่า
เวลาคลอดนะวิธีปฏิบัติของคนเมืองนี้คือต้องเอาผ้ามาปิดตาคนใกล้คลอดเอาไว้เพื่อไม่ให้เห็นเลือดและไม่เป็นลมไปน้องรู้หรือยังจ๊ะ
นางปทุมมาก็หลงเชื่อเมื่อถึงวันคลอดนางปทุมมาได้ให้กำเนิดโอรสน้อยออกมา4 คนนางได้ยินเสียงทารกร้องก็ดีใจมากแต่นางอัคคีบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดผ้าออกให้นอนพักผ่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเปิดผ้าปิดตาออกนางปทุมมาก็หลงเชื่อไม่ยอมถอดผ้าปิดตาออกจนกว่านางอัคคีจะอนุญาตระหว่างที่นางรอคอยเวลาเปิดตาอย่างใจจดใจจ่อก็เริ่มรู้สึกประหลาดใจที่เสียงทารกหายไปแต่ได้ยินเสียงหมาร้องดังขึ้นแทนที่จึงรีบกระชากผ้าปิดตาออกภาพที่เห็นทำให้นางต้องอ้าปากค้างนางอัคคีได้ให้คนรับใช้เอาลูกหมา4 ตัวมาสลับกับทารกทั้งสี่
ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปแล้วจ้ะน้องน้องคลอดลูกออกมาเป็นหมาน้อย4 ตัวแต่ข้าได้ยินเสียงเด็กร้องอย่างชัดเจนลูกข้าจะกลายเป็นหมาไปได้ยังไง ทำใจดีๆนะน้องอะไรมันก็เกิดขึ้นได้พี่จะรีบไปแจ้งเสด็จพี่จุลนีให้ทรงทราบ
ขณะที่นางอัคคีกำลังไปรายงานต่อพญาจุลนีทาสีของนางอัคคีก็อุ้มเอาตะกร้าใส่เด็กทั้งสี่หลบออกจากวังเพื่อเอาไปทิ้งน้ำเมื่อพญาจุลนีทราบเรื่องก็กริ้วมากจันไรจริงๆเสียแรงที่ข้ารักนางมากทหารจงเอาลูกหมาไปทิ้งลงน้ำให้หมดส่วนนางจันไรคนนี้ลากนางออกไปจากวังของข้าเดี๋ยวนี้ให้นางไปเป็นขี้ข้าเลี้ยงหมูโนดนางปทุมมารู้ดีว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะนางมั่นใจว่าได้ยินเสียงเด็กร้องแต่จะต่อล้อต่อเถียงกับใครก็ไม่มีใครรับฟังเมื่อถูกส่งไปเลี้ยงหมูก็ได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างเล้าหมูด้วยความคิดถึงลูกและอธิษฐานต่อเทวดาว่าขอให้ลูกๆทุกคนจงปลอดภัยด้วยเถิดนางทาสีของนางอัคคีเอาตะกร้าใส่ทารกทั้งสี่ไปโยนลงน้ำหวังให้จมน้ำตายแต่เทวดาช่วยปกปักรักษาไว้ไม่ให้ตะกร้าจมน้ำตะกร้าลอยน้ำไปเรื่อยเปื่อยจนไปติดอยู่ที่ท่าน้ำหน้ากระท่อมของสองตายายคนเฝ้าอุทยานเฮ้ยยายมาดูนี่สิมีเด็กลอยน้ำมา
เทวดาคงส่งเขามาให้เรานะตาเราไม่มีลูกเราเลี้ยงดูพวกเขาไว้เถอะ
ตากับยายเลี้ยงดูเด็กทั้งสี่จนเติบใหญ่เป็นเด็กน้อยน่ารักแต่เด็กทั้งสี่ก็หาได้พ้นภัยคุกคามจากนางอัคคีไม่อยู่มาวันหนึ่งสองตายายลืมงานถวายดอกไม้เข้าวังนางอัคคีเห็นว่าไม่มีดอกไม้จากอุทยานเข้ามาส่งจึงใช้นางทาสีติดตามไปถึงกระท่อมของตายายนางทาสีได้เห็นเด็กสี่คนที่มีผิวพรรณผุดผ่องดูอย่างไรก็ไม่ใช่ลูกของตายายแน่ๆจึงนำความไปแจ้งแก่นางอัคคีให้ทราบเรื่องนางอัคคีเดาเหตุการณ์ได้ทันทีว่านี่คือโอรสทั้งสี่ของนางปทุมมาที่ยังไม่ตายและตายายได้เก็บมาเลี้ยงไว้จนเติบโต
เจ้าทำงานพลาดซะแล้วเอาเด็กไปทิ้งน้ำแบบไหนเด็กถึงไม่ตายต้องรีบลงมือซ้ำคราวนี้เอาให้มันตายจริงๆเอายาพิษไปวางมันเลย
นางอัคคีจึงได้วางแผนสังหารโอรสทั้งสี่โดยให้นางทาสีเอายาพิษใส่ขนมแล้วไปซุ่มดูอยู่ในป่าใกล้กระท่อมรอเวลาให้ตายายออกจากบ้านเพื่อเอาดอกไม้ไปส่งเข้าวังเมื่อตากับยายไม่อยู่บ้านนางทาสีก็อุ้มตะกร้าใส่ขนมเข้าไปตีสนิทกับเด็กๆเชิญชวนให้กินขนมเด็กทั้งสี่เห็นคุณยายใจดีเอาขนมมาให้ก็กินเข้าไปจนอิ่มแปร่โดยไม่ได้ระวังแม้แต่น้อยว่าในขนมมียาพิษพอเด็กๆกินเข้าไปก็เกิดเวียนหัวและเข่าอ่อนจนแทบทรงตัวไม่อยู่พยายามเหยียดกายลุกขึ้นยืนแล้วก็ทรุดลงไปอีกยืนโงนเงนกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ล้มลงเสียชีวิตพร้อมๆกันตากับยายกลับมาเห็นเด็กทั้งสี่นอนตายกันข้างกระท่อมก็เสียอกเสียใจที่ไม่ได้เฝ้าดูแลตลอดเวลาเราดูแลพวกเขาไม่ดีพอเขาจากเราไปหมดแล้วนะยายเราฝังพวกเขาไว้ตรงนี้แหละเมื่อทำใจได้แล้วก็ตัดสินใจฝังร่างของเด็กทั้งสี่ไว้ริมน้ำข้างกระท่อมนั่นเองแต่ด้วยบุญญาธิการของกุมารทั้งสี่แม้ความเป็นมนุษย์จะสิ้นสุดลงก็ได้เกิดใหม่เป็นจำปาสี่ต้นตรงบริเวณที่ถูกฝังตากับยายเห็นแล้วก็ดีใจเป็นที่สุดยายเอ้ย ลูกเรายังไม่ตาย เขากลับมาแล้ว ถึงจะเป็นต้นจำปาเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด โตวันโตคืนนะลูกนะจำปาสี่ต้นเติบโตอย่างรวดเร็ว เพียงอาทิตย์เดียวก็เบ่งบานจนผลิดอก แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้รอดสายตาของนางทาสีของนางอัคคีไปได้ นางกลับมาดูที่เกิดเหตุที่นางเคยสังหารเด็กเพื่อความแน่ใจว่าตายแน่ๆ แต่พอเห็นจำปาสี่ต้นที่กำลังเติบโตอย่างผิดปกติ นางก็เดาได้ว่าทำงานครั้งที่สองพลาดอีกแล้ว กุมารทั้งสี่ยังไม่ตาย เมื่อความทราบถึงพระมเหสี นางอัคคีจึงส่งทหารจากในวังมาลอบโค่นต้นจำปา แล้วโยนทิ้งลงน้ำตอนที่ตากับยายไม่อยู่บ้าน จำปาทั้งสี่ต้นลอยไปในแม่น้ำเรื่อยๆหลายวันหลายคืน โดยมีพญาครุฑและพญานาคช่วยกันพยุงไว้ไม่ให้จมลงไปอยู่ใต้น้ำจนกระทั่งผ่านมายังป่าซึ่งเป็นที่พำนักของฤาษีตาไฟฤาษีตาไฟดึงต้นจำปาทั้งสี่ขึ้นจากน้ำลองเอามือหักกิ่งดูก็มีของเหลวคล้ายเลือดไหลออกมาจึงรู้ได้ว่านี่หาใช่ต้นจำปาธรรมดาไม่ใช้ยานเล็งให้ลึกลงไปก็ทราบได้ว่านี่คือสี่กุมารที่ถูกกลั่นแกล้งโดยพระมเหสีของพญาจุลนีฤาษีตาไฟจึงใช้อาคมชุบร่างของสี่กุมารให้คืนกลับมาอปติโทอปติเถอปติยาเจ้าจงคืนร่างเดิมกลับมาณบัดนี้พวกเด็กๆได้คืนร่างเป็นมนุษย์ก็เต้นแรงเต้นกากันใหญ่ข้าคือฤาษีตาไฟตอนนี้ข้าขอปิดสวิตช์ไฟก่อนเพราะค่าไฟแพงบัดนี้ข้าได้ชุบชีวิตพวกเจ้าให้กลับคืนเป็นมนุษย์แล้วเมื่อข้าเล็งด้วยญาณวิเศษของข้าแล้วเห็นว่าพวกเจ้าไม่ใช่เด็กธรรมดาแต่เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ที่มีบุญญาธิการซึ่งพลัดบ้านพลัดเมืองมาแต่วันนี้ใกล้ค่ำแล้วขอให้พวกเจ้าพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ข้าจะฝึกอาวุธและคาถาอาคมให้พวกเจ้าเพื่อจะได้เดินทางกลับบ้านกลับเมืองได้ฤาษีให้เด็กๆพักผ่อนหนึ่งคืนรุ่งขึ้นฤาษีตาไฟก็ขึ้นนั่งบนโขดหินเพื่อลงมือถ่ายทอดวิชาข้าไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามของพวกเจ้าแต่ข้าขอตั้งชื่อให้ใหม่คนที่หนึ่งให้ชื่อจำปาทองคนที่สองจำปาเงินคนที่สามจำปานินส่วนเจ้าคนที่สี่จะให้ชื่ออะไรดีล่ะจำปาดะดีไหม
อ้าวพระเจ้าตาคนอื่นชื่อเท่ๆทั้งนั้นทำไมให้ชื่อข้าแบบนี้ล่ะคนที่ไหนกันก็ชื่อจำปาดะ
ล้อเล่งล้อเล่งเอาชื่อเจ้านนท์ก็แล้วกันเจ้านนท์ในนิ้วหายไปนิ้วหนึ่งตอนข้าหักกิ่งจำปายังดีที่ไม่ใช่นิ้วหัวแม่โป้งไม่เช่นนั้นเวลาเข้าโรงจำนำจะไม่มีหัวแม่โป้งให้กดเพื่อชดเชยความผิดพลาดข้าจะให้เจ้ามีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นนิ้วที่หายไปข้าจะใส่นิ้วเทียมให้นิ้วเทียมของเจ้าสามารถชี้เป็นชี้ตายได้เป็นนิ้วกายสิทธิ์แต่อย่าเผลอไปชี้หน้าตัวเองก็แล้วกัน
แบบนี้ก็พอใจครับพระเจ้าตา
เอาละพวกเด็กๆลงมือฝึกอาคมและวิทยายุทธกันได้เลย ฝ่ายนางปทุมมาที่ถูกใส่ร้ายว่ามีลูกเป็นหมาต้องกลายมาเป็นคนเลี้ยงหมูต้องใช้ชีวิตอย่างขัดสนและทนทุกข์สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเธอไว้ไม่ให้คิดสั้นคือความเชื่อว่าลูกๆยังมีชีวิตอยู่ทุกค่ำคืนก่อนจะหลับตาลงนอนในกระท่อมข้างคอกหมูนางจะอ้อนวอนเทวดาให้พบลูกน้อยได้อีกสักครั้งก่อนตายเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงพระอินทร์อีกเช่นเคยพระอินทร์ส่องทิพยเนตรลงมาเห็นนางปทุมมาที่ต้องพลัดพรากจากลูกๆจึงจำเป็นต้องลงมาช่วยเฮ้ยวันนี้ไม่รู้จะแปลงตัวเป็นอะไรดีแล้วแปลงเป็นชีปะขาวดีกว่าพาหนะที่จะใช้คือเรือสำเภาโอมเพียงสำเภาจงมาพระอินทร์ได้แปลงกายนุ่งขาวห่มขาวนั่งเรือสำเภาล่องแม่น้ำเดินทางมาถึงหน้าอาสมของฤาษีตาไฟน้องจ๋าน้องน้องคือฤาษีตาไฟใช่หรือเปล่าเฮ้ยใครวะบังอาจเรียกข้าว่าน้องข้าเป็นฤาษีอายุ 1,200 ปีนะเว้ยพันกว่าปีเองเหรอพี่นะอายุ 15,000 ปีนะถ้า 15,000 ปีจริงก็เรียกข้าว่าน้องได้ฤาษีตาไฟนอกจากจะมีตาไฟแล้วยังมีตาทิพย์ด้วยเมื่อชักรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆจึงเล็งด้วยตาทิพย์จนเห็นว่าชีปะขาวตนนี้คือพระอินทร์แปลงกายมาอ้าวท่านเองหรอกเหรอมาหาข้าด้วยธุระอันใดหรือพี่จะมาขอรับตัวกุมารทั้งสี่เพื่อไปตามหาแม่เมื่อฤาษีตาไฟได้ยินดังนั้นก็ดีใจเป็นที่สุดบัดนี้ได้ฝึกฝนวิชาให้กุมารทั้งสี่จนเก่งกาจพอจะสู้ใครๆได้แล้วไม่ว่ายักษ์นาคหรือครุฑเมื่อมีคนมารับช่วงต่อเพื่อเอาไปส่งเมืองก็โล่งอกไปเปลาะหนึ่งเมื่อพี่ท่านต้องการจะช่วยเหลือเด็กพวกนี้โดยพาเขาไปส่งเมืองน้องก็ยินดีรับสนองเจตนาอ้าวพวกเด็กๆมีชีปะขาวใจดีมารับตัวกลับเข้าเมืองแล้วรีบขนอาวุธประจำกายขึ้นเรือแล้วออกเดินทางทันทีกุมารทั้งสี่กราบลาพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิทยายุทธให้เป็นเวลาหลายเดือนและบอกว่าวันใดที่ได้พบพ่อแม่แล้วจะกลับมากราบพระอาจารย์ใหม่สี่กุมารกับชีปะขาวล่องเรือกันมาเรื่อยๆวันแรกๆยังไม่พบอุปสรรคอันใดก็ร้องเพลงกันบนเรืออย่างสนุกสนาน
ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนด้วยใจรักแน่
แต่การเดินทางที่เคยสงบราบรื่นก็เริ่มเจอปัญหาเข้าแล้วเพราะเมืองแรกที่ต้องผ่านบนเส้นทางการเดินทางกลับบ้านคือเมืองของพญายักษ์สิงหนทันทีที่เรือสำเภาแล่นเข้าสู่เมืองยักษ์เหล่ายักษ์ก็ได้กลิ่นแปลกๆเหมือนกลิ่นมนุษย์โชยมาแต่ไกล
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักรักก่อนนั้นเคยรันจวน
เฮ้ยกลิ่นแปลกๆแบบนี้เป็นกลิ่นสาบมนุษย์แน่นอนเฮ้ยสมปองเจ้าจงแปลงร่างเป็นนกบินออกไปสืบราชการลับสักหน่อยว่าใครรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของเราได้ความอันใดแล้วรีบบินกลับมารายงานทันทีรับด้วยเกล้าพะยะค่ะเฮ้ยสมปองแล้วจะบินไหวหรือเปล่านี่ปล่อยตัวให้อ้วนพีไม่ดูแลสุขภาพเลยนะเราเนี่ยต้องดูแลร่างกายให้ fit and firm อย่างข้าเนี่ย ยังพอไหวพะยะค่ะยังบินไหวพะยะค่ะทหารยักษ์แปลงกายเป็นนกรีบบินออกจากวังมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำดูลาดเลาได้ไม่นานก็เห็นเรือสำเภากำลังนำมนุษย์ล่องเข้ามาในน่านน้ำของเมืองสิงหนจึงรีบกลับมารายงานพระเจ้าสิงหนจมูกของพระองค์ไม่ผิดเพี้ยนพะยะค่ะเป็นมนุษย์จริงๆกำลังเดินทางผ่านเข้ามาในน่านน้ำของเราการหาข่าวของเจ้าทำได้ดีแต่อย่าให้พวกนั้นแตกตื่นรู้ตัวเสียก่อนว่ากำลังจะผ่านเข้ามาในเมืองยักษ์เดี๋ยวจะเตลิดหนีไปเสียก่อนจงออกไปหลอกล่อให้พวกมันแวะเข้ามาเทียบท่าหน้าเมืองเราจะได้จับกินสะดวกหน่อยยักษ์ตนเดิมเดินทางออกไปอีกครั้งคราวนี้แปลงกายเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือแวะเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้นักเดินทางแวะเข้าเมืองเสียก่อนที่จะเลยไปที่อื่น
เฮ้ยเรือขายก๋วยเตี๋ยวเรือล่อกันคนละชามก่อนไหมน้องๆ
ยังมีของอร่อยอร่อยในเมืองนี้อีกมากมายพวกท่านไม่แวะเทียบท่าที่หน้าเมืองก่อนหรือท่าน
ว่าถ้าจะดีเหมือนกันพวกเรากำลังหิวอยู่ด้วย
แต่ชีปะขาวเห็นปราดเดียวก็ดูออกว่าเป็นยักษ์แปลงกายมาจะมาหลอกจับเด็กไปกินพวกเจ้าทั้งสี่หยุดเดี๋ยวนี้มันคือยักษ์สี่กุมารเจ้าต้องแสดงฝีมือแล้วจัดการยักษ์ตัวนี้เสียเลยเมื่อคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นว่ากุมารทั้งสี่รู้ตัวแล้วก็กลายร่างเป็นยักษ์ลอยเรือขึ้นเหนือก้อนเมฆเพื่อหลบหนีสี่กุมารคว้าธนูยิงออกไปทันควันเจ้ายักษ์ตกจากเรือจนหัวทิ่มไม่เป็นท่าแต่ก็มีเวลาพอที่จะตะโกนบอกให้ยักษ์ตัวอื่นที่รออยู่ริมท่าน้ำให้กรูกันเข้ามาล้อมเรือไว้เพื่อจับเหล่ามนุษย์สี่กุมารช่วยกันใช้พระขรรค์ฟาดฟันยักษ์หลายตนจนคอขาดกระเด็นบางตนกระโจนขึ้นบนก้อนเมฆสี่กุมารก็ยังตามไปจัดการแต่เหล่ายักษ์ก็หาได้กลัวเกรงไม่คว้าหัวต่อคืนเข้าไปใหม่บางตัวก็มีหัวใหม่งอกออกมาทันทีตัดออกก็งอกใหม่ได้ตัดออกก็ต่อใหม่ได้เป็นยังไงเจ๋งไหมวะไอ้หนูแต่เฮ้ยหัวใหม่ไม่มีผมหมดหล่อเลยสี่กุมารต่อสู้กับยักษ์หลายชั่วโมงจนหมดแรงไปตามๆกันก็ยังฆ่ายักษ์ไม่ได้สักตัวเพราะมันต่อหัวคืนได้ทุกครั้งยักษ์บางตนที่โดนตัดหัวและได้หัวใหม่คืนเรียบร้อยแล้วก็รีบวิ่งแจ้นไปรายงานต่อพญายักษ์สิงหนว่ามนุษย์ที่เข้ามาในน่านน้ำของเมืองยักษ์ขณะนี้ไม่ธรรมดาพวกมันมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยเมื่อพญายักษ์สิงหนทราบเรื่องก็เครียดแค้นมากสั่งให้ตีฆ้องลั่นกลองรบเรียกพวกผีนับร้อยมารุมโจมตีเรือของสี่กุมารพวกเด็กๆกลัวผีพอเห็นผีเลยหลบหนีเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือเหลือแต่ชีปะขาวรับหน้าอยู่คนเดียว ขออนุญาตขึ้นเรือหน่อยนะคุณตาจะมาหาของกินสักหน่อยเจ้าเป็นใครกันข้าชื่อสมสมไหนสมชายสมปองสมศักดิ์สมหมายเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า สมบี้จ้ะอ๋อไอ้ซอมบี้เปลี่ยนชื่อเป็นสมบี้เหรอเอามาเลยข้าจะช่วยชี้ทางไปนรกให้เจ้านนท์ออกมาจัดการทีในเมื่อพระขันเล่นงานพวกยักษ์กับพวกผีไม่ได้เอานิ้วชี้เพชรของเจ้าชี้พวกมันให้หมด ทั้งยักษ์ทั้งผีเมื่อเจออิทธิฤทธิ์นิ้ววิเศษก็ล้มตายกันกลาดเกลื่อนเหลือแต่พญายักษ์สิงหนรอดอยู่คนเดียวจึงต้องยอมสิโรราบให้กับสี่กุมาร ขอท่านช่วยไว้ชีวิตยักษ์ตัวน้อยๆด้วยเถิดเมื่อยักษ์ยอมแพ้แล้วชีปะขาวจึงบอกให้เจ้านนท์ใช้นิ้ววิเศษคืนชีพให้กับยักษ์ทุกตนเป็นอันว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีใครตายพญายักษ์สิงหนดีใจมากจึงได้ถวายเมืองและยกลูกสาวให้แก่จำปาทองพี่ชายคนโตจำปาทองรับข้อเสนอแต่ได้แจ้งต่อพญายักษ์ว่าข้ายังเด็กเกินไปที่จะมีเมียและจะครองเมืองขอฝากบ้านฝากเมืองและลูกสาวให้ท่านพญายักษ์ดูแลต่อไปก่อนเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมจะเดินทางกลับมายักษ์สิงหนก็ยอมรับข้อตกลงนี้ด้วยความเต็มใจทั้งสี่กุมารก็ได้หยุดพักที่เมืองยักษ์สิงหนอยู่หลายวันแล้วก็ร่ำลาพญายักษ์เพื่อออกเดินทางไปหาแม่ต่อไปยักษ์สิงหนได้ต่อเรือลำใหม่ให้อีกลำและส่งพวกยักษ์และพวกผีบางส่วนให้ติดตามไปคอยช่วยเหลือสี่กุมารในการตามหาแม่ขบวนเรือสำเภาของสี่กุมารได้เดินทางไปกลางน้ำอีกหลายวันจนกระทั่งมาถึงเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองโกติยนครซึ่งเป็นเมืองยักษ์เช่นกันพญายักษ์รู้ว่ามีมนุษย์ล่องเรือมาก็สั่งให้ทหารยักษ์ไปจับตัวมนุษย์ทั้งหมดมาให้กินไม่นานนักพวกยักษ์ก็กรูกันเข้ามาใกล้เรือของสี่กุมารยังมืดฟ้ามัวดินชีปะขาวออกคำสั่งให้จำปาเงินพี่ชายคนรองแสดงฝีมือจำปาเงินจึงเสกฝูงงูใหญ่ขึ้นมาไล่ฉกกัดเหล่ายักษ์แต่แม่ทัพยักษ์ก็เสกครุฑออกมาสู้กับงูการต่อสู้ระหว่างครุฑกับงูกินเวลายาวนานก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่ชีปะขาวขี้เกียจรอดูมวยจนครบ5ยกจึงรีบตัดบทให้เจ้านนท์ออกไปจัดการด้วยนิ้วกายสิทธิ์ตามระเบียบเจ้านนท์ใช้นิ้ววิเศษชี้พวกยักษ์จนตายกันเกือบหมดเมื่อพญายักษ์แห่งเมืองโกติยนครเห็นลูกน้องตายเกือบหมดจะรบต่อไปก็ไม่มีประโยชน์จึงขอให้สี่กุมารไว้ชีวิตและยกเมืองให้พร้อมทั้งยกลูกสาวให้เป็นว่าที่เจ้าสาวของจำปาเงินกุมารคนที่สองชีปะขาวเห็นว่ายักษ์ยอมแพ้แล้วก็ให้เจ้านนท์ใช้นิ้วคืนชีวิตให้ยักษ์ที่ตายทั้งหมดจำปาเงินยังไม่พร้อมที่จะครองเมืองและเป็นเจ้าบ่าวเพราะยังเด็กเกินไปก็ฝากเมืองและเจ้าสาวในอนาคตไว้กับว่าที่พ่อตาก่อนแล้วออกเดินทางไปกับคณะสี่กุมารต่อไปว่าที่พ่อตายักษ์แห่งเมืองโกติยนครจึงได้เนรมิตเรือสำเภาพร้อมทั้งพลทหารยักษ์ให้ติดตามไปช่วยเหลือทั้งสี่กุมารด้วยเรือสามลำแล่นไปได้หลายวันจนเข้าเขตเมืองจำปา เมืองนี้เป็นเมืองมนุษย์ ชาวเมืองเห็นขบวนเรือเคลื่อนตัวเข้ามาก็พากันแตกตื่น ที่ได้เห็นทั้งมนุษย์ทั้งผีทั้งยักษ์บนเรือเหล่านั้นเต็มไปหมด เจ้าเมืองจำปาตกใจมาก เข้าใจว่ากองทัพยักษ์และกองทัพผีจะบุกเข้าโจมตีเมืองแน่แล้ว จึงสั่งให้ทหารพร้อมอาวุธครบมือนำเรือออกไปต้านทานเรือของสี่กุมารไว้ คราวนี้จำปานินพี่ชายคนที่สามทำหน้าที่บัญชาการรบเอง ทหารเมืองจำปาเปิดศึกยิงปืนใหญ่พุ่งใส่เรือของสี่กุมาร แต่เหล่าสี่กุมารก็หลบหลีกได้ และได้ยิงธนูสวนกลับไปโดนทหารเมืองจำปาตายมากมาย เจ้าเมืองจำปาจึงยอมแพ้และถวายเมืองให้สี่กุมาร ยกลูกสาวให้เป็นว่าที่เจ้าสาวของจำปานินพี่ชายคนที่สามส่วนคนตายนั้นเจ้านนท์กุมารคนเล็กก็ใช้นิ้ววิเศษฟื้นชีพให้ทุกคนสี่กุมารก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองจำปาได้ไม่กี่วัน แล้วก็ต้องออกเดินทางต่อไป เจ้าเมืองจำปาได้ให้เรือสำเภาพร้อมกับคนรับใช้จำนวนหนึ่งติดตามไปด้วย จากเดิมที่มีเรือลำเดียวตอนนี้ก็กลายเป็นสี่ลำพร้อมด้วยไพร่พลมากมาย ทั้งยักษ์ทั้งผีทั้งมนุษย์ ขบวนเรือของสี่กุมารเดินทางต่อไปอีกหลายวันจนเข้าสู่เขตเมืองปัญจาซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเขาทั้งสี่เมื่อพระอินทร์ส่งกุมารจนถึงที่หมายแล้วก็เปิดเผยตัวเองออกมาว่าข้าคือพระอินทร์หาใช่ชีปะขาวไม่พวกเด็กๆบัดนี้ข้าได้นำทางพวกเจ้ามาจนถึงจุดหมายปลายทางคือบ้านเกิดของพวกเจ้าแล้วข้าก็ต้องกลับคืนสู่สวงสวรรค์เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปขอให้พวกเจ้าพบพ่อแม่สมความตั้งใจเถิดแต่ทางที่ดีก่อนที่จะเข้าเมืองปัญจาพวกเจ้าควรใช้เวทมนต์กำบังเรือไว้ไม่ให้ใครมองเห็นเพราะบนเรือมีทั้งผีทั้งยักษ์ชาวบ้านชาวเมืองเห็นเข้าจะพากันแตกตื่นสั่งเสียเสร็จสรรพพระอินทร์ก็หายวับกลับสู่สวงสวรรค์สี่กุมารล่องเรือมาจนถึงอุทยานหลวงบ้านของตายายที่เลี้ยงดูพวกเขานนท์จึงอาสาออกไปตามหาตายายด้วยตัวเองเมื่อพบกับตายายแล้วนนท์ก็พาตายายขึ้นไปบนเรือตากับยายนั้นดีใจมากๆที่เด็กทั้งสี่ยังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยดีตากับยายก็ได้เล่าถึงพญาจุลนีบิดาของพวกเขาว่าได้ขับไล่นางปทุมมาออกจากวังให้ไปเป็นขี้ข้าเลี้ยงหมูชีวิตนางปทุมมาในตอนนี้น่าเวทนายิ่งนักเจ้านนท์คนสุดท้องจึงอาสาออกไปดูลาดเลาโดยร่ายมนต์สะกดให้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่กับที่มนุษย์ทุกคนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแล้วเจ้านนท์ก็เหาะไปยังพระราชวังของพระบิดากับนางอัคคีโดยไม่มีใครมองเห็นเมื่อไปถึงห้องบรรทมของพระบิดาก็ได้เขียนสารถึงบิดาเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าลูกทั้งสี่และแม่ได้ประสบเหตุการณ์ร้ายในชีวิตอย่างไรบ้างเพราะความไม่เป็นธรรมของพระบิดาและเรียกร้องให้พระบิดาเอาแม่ปทุมมามาคืนให้จงได้เขียนเสร็จนนท์ก็เหาะไปตามหาแม่ของตนที่เล้าหมูจนพบตัวนางปทุมมาและได้บอกว่าเขาคือลูกของนางปทุมมาคนหนึ่งที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่เด็กด้วยฝีมือของนางอัคคีบัดนี้ลูกทั้งสี่ได้ตามหาแม่จนพบแล้วนางปทุมมาน้ำตาไหลพรากเมื่อทราบความจริงว่าลูกยังมีชีวิตอยู่เมื่อนนท์พาแม่มาพบกับพี่อีก3คนบนเรือ นางปทุมมาก็ถึงกับร้องห่มร้องไห้จนสลบไปสี่กุมารเมื่อได้เห็นสภาพแม่ของตนที่ผายผอมเพราะระทมทุกข์มาหลายปีก็พากันโกรธมากอยากจะแก้แค้นให้แม่จึงคลายมนต์ที่กำบังเรือเอาไว้ออกสั่งให้พวกยักษ์และภูตผีที่ติดตามมากับกองเรือให้กลายร่างน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนเดิมแล้วสั่งให้ยักษ์กับผีบุกเข้าเมืองปัญจาชาวเมืองปัญจาเห็นทั้งยักษ์ทั้งผีกำลังระดมกันเข้ามาก็พากันแตกตื่นวุ่นวายวิ่งหนีกันโกลาหลเด็กเล็กร้องไห้จ้าผู้ใหญ่ก็อุ้มเด็กหนีจนผ้าหลุดผ้าลุ่ยฝ่ายเสนามาตย์เห็นดังนั้นก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้าวังไปรายงานให้พระยาจุลนีทราบว่ามีทั้งยักษ์ทั้งผีบุกเข้าเหยียบเมืองปัญจาแล้วฝ่ายพญาจุลนีเมื่อถูกคลายจากมนต์สะกดก็ได้อ่านสารที่นนทิ้งไว้ในห้องบรรทมและรู้ทันทีว่ายักษ์และผีพวกนี้เกิดจากฝีมือใครข้อความตอนท้ายของสารเป็นคำสั่งให้ไปนำนางปทุมมามาคืนให้ลูกพระองค์รีบสั่งให้เสนามาตย์ไปตามตัวนางปทุมมาที่คอกหมูแต่เมื่อเสนาไปถึงที่นั่นก็ไม่พบตัวนางปทุมมาเสียแล้วหาอย่างไรก็ไม่พบนางไม่ได้อยู่ที่คอกหมูท้ายวังเสียแล้วพะยะค่ะหายตัวไปไหนก็ไม่รู้แล้วเราจะทำยังไงดีกันล่ะลูกๆของนางปทุมมาบุกเข้ามาล้อมเมืองไว้แล้วขนผีขนยักษ์มาด้วยถ้าไม่ได้ตัวแม่ของพวกเขาคืนเมืองนี้โดนถล่มแน่เราต้องไปหาใครที่หน้าตาคล้ายๆนางปทุมมาแล้วส่งตัวไปแทนลองไปค้นดูพวกสาวใช้ในวังคนไหนที่อายุอานามและหน้าตาคล้ายๆนางปทุมมาพวกเจ้าจับมาแต่งตัวให้ดูดีแล้วนางคนนั้นไปแทนเพื่อขัดตาทัพไปก่อนเมื่อใดที่เราหานางปทุมมาเจอค่อยว่ากันอีกทีเมื่อพวกเสนาอามาตย์นำนางปทุมมาตัวปลอมไปถึงท่าน้ำสี่กุมารก็รู้อยู่แล้วก็โดนตะเพิดให้กลับไปเอายังไงดีละพะยะค่ะเด็กพวกนั้นรู้ว่าเราเอานางปทุมมาตัวปลอมมาให้ทั้งยักษ์ทั้งผีมากันเป็นพันเราไม่มีทางสู้พวกเขาได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าจะไปขอเจรจาสงบศึกโดยตัวเองและจะยกบ้านยกเมืองให้พวกเขาไปโดยดีแต่ตัวนางปทุมมาข้าจนปัญญาจริงๆว่าจะไปหาตัวได้ที่ไหนเมื่อพระยาจุลนีเดินทางไปถึงเรือสี่กุมารก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีแล้วเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้พญาจุลนีทราบตั้งแต่เหตุการณ์ที่นางอัคคีเอาลูกหมาไปสลับสับเปลี่ยนกับตัวสี่กุมารพญาจุลนีได้ฟังก็ตกใจมากให้เสนาอามาตย์รีบไปตามตัวนางอัคคีมาถามความจริงนางอัคคีเกิดความกลัวและได้รับสารภาพว่าทำไปเพราะความอิจฉาริษยาที่นางปทุมมามีลูกแต่ตนเองไม่มีพญาจุลนีโกรธมากได้สั่งให้เอานางไปประหารแต่สี่กุมารทัดทานไว้ไม่อยากให้เกิดเวรกรรมต่อกันพญาจุลนีจึงขับไล่ให้นางอัคคีไปเป็นขี้ข้าเลี้ยงหมูแทนนางปทุมมาที่ต้องดมขี้หมูมาหลายปีและให้ทหารรับตัวนางปทุมมากลับเข้าเมืองนางปทุมมายังโกรธและไม่ยอมยกโทษให้พญาจุลนีทั้งสี่กุมารจึงต้องช่วยกันอ้อนวอนจนแม่อ่อนใจยกโทษให้พ่อพญาจุลนีจึงอภิเษกให้นางปทุมมาเป็นมเหสีเอกแทนที่นางอัคคีที่ถูกขับไล่ออกไปจากนั้นสี่กุมารก็ได้ถวายเมืองคืนให้แก่พระบิดา เฮ้ยสมปอง ข้าได้กลิ่นมนุษย์อีกแล้ว ลองออกไปดูสิว่าใครบุกเข้ามาในเมืองของเรา รับโดยเกล้าพะยะค่ะ สมปองหายไปพักหนึ่งก็กลับมาแบบหน้าตาตื่น มีมนุษย์เข้ามาจริงๆพะยะค่ะ นี่ยังไง จำเขาได้ไหม ข้าคือจำปาทอง ว่าที่บุตรเขยของท่าน บัดนี้ข้าโตเป็นหนุ่มแล้ว พร้อมที่จะกลับมาครองเมือง และพร้อมจะเจอเจ้าสาว ที่ข้ายังไม่เคยเห็นหน้าเลย โอ้ สวรรค์มาลีเอ้ยออกมาเร็ว เจ้าบ่าวที่หนูรอมา10 ปีกลับมาแล้วออกมาเร็วหนู
มาแล้วค่ะเสด็จพ่อ อุ้ยตาย เจ้าบ่าวหล่อมาก
อ้าว สมปองวิ่งตามไปเร็วจำปาทองหนีไปแล้ว